โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง ไอ้คอมเป็นไรไม่รู้ว่าดีๆเนี่ย ตั้งแต่คอมเคยไปดูอ่ะไปดูนะ ก็ไปดูเขาพี่ถ่ายคลิปเมื่อกี้ รอดู
ผู้ชม ทำไมเปิดไม่ได้วะทำไมตอนนี้เปิดไม่ได้อยู่ ทำไมมันเปิดไม่ได้วะ เมื่อวานเมื่อกี้เปิดได้อยู่นะ ทำไมยังไม่ได้ตอนนี้มาเนี่ย เมื่อกี้ยังได้อยู่ยังไม่เป็นนางวะเนี่ย ไปแปลกวะเนี่ยรอดูนะ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ยัง เนี่ย เยี่ยม
ไม่รู้ว่าจะใช้ได้เลยเมื่อกี้เปิดเขาให้แต่ไม่ได้ ว่าจะฟัง ประมาณนี้ เครื่องไม่ดีกันนะ มันก็เปิดได้อยู่มันเครื่องมันช้าอยู่ช่างมัน รอ ไม่เป็นไรอ่ะไปเล่นเกมอ่ะ ไปเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ก็ได้เล่นเกมโทรศัพท์
โอเคป่ะเริ่มเกมเลย ผมเล่นโทรศัพท์อยู่ คือว่าผม โทรศัพท์อยู่ คือว่าพี่เล่นโทรศัพท์เพราะว่า คอมเปิดช้ามากโอเคไม่เป็นไรเล่นโทรศัพท์ก็ได้วะ เกมอะไรวะไม่เคยเล่นเกมกันวะ เราผมไม่รู้ว่าคือเกมอะไรไม่รู้เนี่ย ว่าเหรอ วันที่หนึ่ง โอ้ โห มีสีที่ดีที่สีที่นอนที่สีเตียงด้วย มีสีที่เตียง ที่นอนด้วย อะไรวะน่ะ บล็อกโคล่ามาเนี่ยใช่หัวใช่บล็อกโคล่ามาเนี่ย บล็อก เฮ้ย อะไรน้องกดคุยกับแม่ ไอ้แกงว่าจะซื้อกับบล็อกโคล่า จะซื้อให้พ่อ แต่ถามพ่อเขากดก่อน เราไม่รู้จะซื้ออะไรหรอ
เดี๋ยวไปดูกันนะมันซื้อของ พ่อค้ามีขายของไหม มันจะไม่กดไม่ได้วะ ทำไมไม่กดไม่ได้ทำไมกดไหนเนี่ย เออเสียงอะไรวะ เอออะไรวะนะ ฮะ เฮ้ย พ่อค้ามีอะไรซ่อนเนี่ย บอกเขาละอันมัน เหรออยู่ซ่อนนี่เหรอนี่กล่องเนี่ย จับมันเนี่ยโอเคไม่จับ เดี๋ยวให้คืนเนี่ย โอเคมาแล้ว อ่ะ เอ้ยโอ้ย <laughs> อะไรมาเนี่ย ไอ้คนยาย มันอร่อยเรื่องเหรอมันอร่อยบล็อกโพล่า บล็อกโพล่า อ๋อปักแม่งเลยโถ โอ้โห แค่บ้านสี่อันน่ะเหรอ มันน้อยจังอ่ะ โอ้โหคุณยาย ดูอะไรวะเนี่ย อ่ะ โอ้เขาคนมีอะไรช่วย อันนี้บ้านใครอันนี้บ้าน ใช่บ้านเพื่อนไหม โอ้ <laughs> ทำนายยิ้มอะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อคืนให้เพื่อนกล่องให้คืนให้เพื่อน อ่ะ สั่งให้ ทำไมมาตรงนี้ยังมาไงบ้านฉันเนี่ยใหม่ <laughs> โอ้ของคุณน่ะ อะไร เอ้ย ฮะ อะไรครับเนี่ย คุณครับ ไม่อยู่นะ ผมกำลังดูอะไรครับเนี่ย เอาทันตังไม่ออกไปไม่ได้ เอาพอใจยังเราคนนี้ อ้าว ไฟดับ พี่โอพาวเวอร์เจอเลย มือ
Please ช่วยไฟฟ้าช่วยหน่อย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงข้ามเร็วขนาดนี้เหรอโอ้โห <laughs> ขนาดนี้มึงข้ามเร็วหล่อนะ อย่าตามสแกนะ ไม่เอาล่ะ ฮัลโหล เปิดสวิตช์ไหม กดค้างกันเลย โอ้มึงช้าเหรอโอ้โหกดผิดแม่งเลย โอ้โห นานมากกลัวอย่าช้า โอ้โห เยี่ยมเลย <laughs> ช้ามาก โอ้ย ปวดแขนแล้วกู <laughs> โอ้ย อ๋อเกมบั๊ก บั๊กวะเนี่ย โอ้ย เสร็จแล้ว มันทำไมข้ามเร็วกันแล้วมันเนี่ย ถามพี่ก่อนเลย จะยังเสร็จแล้ว หน้ายิ้มเหมือนเดิมเลย อ๋อเอสเขาคนเอคิว ปากกี่บ้างที่เดิม เป็ดพี่น้อยเสีย <laughs> โอ้มันข้ามเร็วขนาดนี้เลย ว่าไป กลับบ้านเลย ไม่มีคนอยู่เลย ทำไมบ้านสี่อันอ่ะ นอกจากแม่ก็ไม่ไปทำไปนอนเนี่ย โอเคไปนอนกันเลยวะ ไปนอนเลยนะกดได้เลยกดค้างเลย โอเคนอนต่อ วันที่สองอะไร อะไรวะเนี่ย วันที่สอง คืออย่างเครื่องอะไรเอา อันนี้พ่อไปไหนอ่ะเอาอย่างมันน่าไปอ่ะ โคคนพาไปหมดนะ โอ้โห เอาจริงดิ โอ้โหเป็นอากาศแบบฝนจะตกขนาดนั้น ถามพ่อขาก่อนนะมีคนอยู่ไหม พ่อไปไหนหมดเนี่ย อ๋อ ฉันไม่รู้เห็นพ่อเหรอ ฉันไม่เห็นนะ ไม่รู้ละ เดี๋ยว เดี๋ยวเสียงงาน ทำคนใหญ่ ก่อน ขอโทษนะ ฉันเห็นไม่เจอพ่อ โอเค กลับที่เดิมเลย ถามพี่อะไร เรายังไม่กดเดินช้ามายังไม่กดวิ่งไม่ได้เหรอ อะไรของมันเนี่ย ถามพี่ก่อนดิ ทำทางวิ่งเหมือนเดิม ใช่ใช่เนี่ยพ่อไปบอสบอกคูล่าอะไรวะ ฉันไม่รู้แปลกๆฉันไม่เห็นเลยนะ ผมอ่านไม่อ่านบอกไอ้เหี้ยเลย <laughs> จำแม่งเลยในเกมต่อกันเลย โอ้ไม่ได้การ เอ้ยมาหาตัวหายากมาเนี่ย ดู โอ้ยเกี่ยวอะไรแล้ว พ่อทำยังไงนะ โอ้เฮ้ย เงี้ยวะน่ะ เอาละ เริ่มแล้ว เริ่มตอนนี้ละ พอแล้ว อย่านะพ่ออย่าจำ อย่าละ เยอะย้ำอย่า อะไรวันนี้เนี่ย จริงอะไรวะเนี่ย กรีดร้อง อะไรวะ ยังวะน่ะเฮ้ยอย่าละ เฮ้ยเชี่ยโอ้ยเหี้ยแม่งเลย เชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยค่อย โอ้โห เชี่ยมาเนี่ย โอ้ย เอาบ้านไหนวะเนี่ย เอาแล้ว เอา นี่อะไรวะนะแสงสว่าง คืออะไรวะ เอาก็เอา เก็บมาแล้วผมไม่ งงเลย
โอ้ยปวดข้อเลยปวดแขนเลย
ปวดแขน My head จะ kill me จะฆ่าฉัน เกิดอย่างขึ้น ทำไม ไปกินบ้านกินก่อนเดี๋ยวพ่อกลับ โอ้โห ว่าตอนนี้เหรอ โอ้ อากาศมันเริ่มร้อนแล้วนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย แม่งทำหน้าเหมือนเดิม ทำหน้าเบื่อเลย นอน โอ้ ไม่ยังนอนต่อ เหี้ยทุบวะ โอ้โห เหี้ยอากาศ เหี้ยอากาศชิบหาย วันที่ 3 เนี่ย เริ่มอากาศกูเนี่ย อ้าว เอ้ย เดี๋ยว เอาแม่ไปไหนอ่ะ เอาพ่อ ไม่พอโคล่า ขอไปซื้อโคล่าหน่อยสิ โอ้โห รู้สึกว่ามันติดอะไรแปลกๆอะ บอกโคล่าคืออะไรเนี่ย เราโลมันยังมีไหม ฮะ พ่อจะซื้อบอกโคล่า ขอโทษนะ หมดแล้วนะ บอกโคล่า ยังยาวเลย I'm sorry หมดแล้ว โอ้โห ขนาดนี้เหรอ เสียงเอาเนี่ย ก็แก๊กก็แก๊ก เสียงหยังวะ เดี๋ยว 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 เฮ้ย ขา เอ้า ทำไมเยอะตอนนี้ทำไม เสียงแปลกๆ อยู่ใต้ดินอะ ตัวประหลาด ใช่เหรอ โอ้โห เน็ตช้าเนี่ย อะไรอ่ะ คืออะไรวะ มีหยังน่ะ มันคืออะไร โอ้ย มืดมาก เดี๋ยวนะ มันคืออะไร อย่านะ อย่าจัง เฮ้ย เชี่ย โอ้ย เบรกเลย เชี่ยเอ้ย เอา อ้าว โอ้ เฮ้ย แค่นี้พอนะ ก็คลิปหน้ากันทีก่อนนะ สวัสดีครับ